ทำทำบรรยากาศครับผม คุณแสลงหลวงเขาแหลกบรรยากาศ บ้านหนองมะนา ป่าไปเลยครับ
กันไฟเนี่ยเนาะ ใส่กันไฟ
นู่นนะเอฟ ซี ฝั่งนู้น เข้าแล้วครับ เอฟ ซี นั่นแบบ มาครับผมโอ้ทาง เอฟ ซี ลำบากโอ้โห เดี๋ยว ก็เอ๋ไม้มาก่อน เป็นไม้สะไผ่นะขาเนี่ยไม้ไผ่เขาเรียกไม้ไม้ลวก ไม้ลวกทำประโยชน์ได้สินี่ฮะ ทำรั้วแข็งครับผมเสากระทกลกอะไรได้หมดฮะลุงหัวใจความรู้ไปมั่งครับผม ทำเสากระทกลกได้นะแข็งทำรั้วบ้านโอ้สารเป็นบ้านก็ได้ฮะไม้เนี่ยไม้ลวกเนี่ย อันนี้ลวกลำเล็กจะมีลวกลำใหญ่อีกนะฮะสิ เนี่ยใช่เดินหน้าแล้ว ที่นี่หนองมะนาวอุดมสมบูรณ์ครับผม น้ำท่า ฮะ น้ำท่าสมบูรณ์
นี่
โอ้ป่ากระโพดเออเดี๋ยว
นี่ถึงบวง
เออเนี่ยป่ากระโพดซีฮะทางนู้นบ้านนูนเนินสารนู้นบ้านมุกโต หนองลังช้างครับนู่นน่ะสูงฮะนู่น
ก็ เนี่ยข้าวโพด
นะฮะบ้านมุกโตหนองช้าง นะฮะ ข้างหนองมะนาวเนี่ยป่ากระโพด นู่นนะซีนกฮะเห็นไหม นู่นนะปลายไม้นะ เห็นไหมอาจารย์โอ้ไม่ใช่ซีนี่คนนกไปไปไป นี่คนนกกันซีครับตัวที ลายซี โอ้ป่าโพดข้างล่าง โพดให้ซียังไม่ได้หักเลยเนี่ย โอ้ ตกต่อนี่มั้ง จับยากเด้อ
มีจับอยู่ทั้ง
มี
มีมีมี
นะครับลมเย็นมาแล้วฮะเต้นุ่นฮะลมพัดข้าวโพดเห็นไหม ครับผมลมพัดยอดข้าวโพดพิวๆลมหนาวบ้านหนองแม่นากำลังมาครับผม ใครเป็นคนโสดก็ต้องรีบหาคู่นะฮะ ผมก็โสดครับซีฮะโสดอยู่เหมือนกันครับผม แต่ก็อยู่คนเดียวครับตอนนี้ฮะสบายสบาย ชิวๆฮะ บรรยากาศลำรัวไม่ต้องเครียดดูช่องลุงหวดสบายเดี๋ยวคลิปโหดๆใจเย็นฮะ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนอยู่ในป่า เพื่อนครับห้างอยู่ใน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 ดงครับผม ก็จะมาเยี่ยมเพื่อนครับ ไม่ค่อยสบายด้วย <coughs> ถ้าเอเดินหน้าแล้ว นี่คือต้นไม้ฮะต้นไม้ วงไม้ฮะ โอ้บรรยากาศสวยสิพัดข้าวโพดพัดป่าโอ้ขามร่องสิ เดี๋ยวฮะอึ๊บโอ้ย โอ้ป่าธรรมชาติ นะปีกล้วยหกปี เดี๋ยวผมกล้วยหกนะปีฮะแกงอร่อยทอดอร่อยฮะ ถ้าหลงป่าก็กินกีปีกล้วยหกได้ครับผมผมจะให้ความรู้นะฮะต้นกล้วยนะ ถ้าเราไปหลงป่าอย่าทิ้งป่ากล้วยครับผมซีฮะนี่ฮะ กล้วยหกกล้วยแค่กินได้ทุกกล้วยฮะ ผมเราจะ ต้มกินได้ครับผม อยู่ได้รอดฮะรอดตายฮะนี่ก็มาเยี่ยมเพื่อนครับผม มาเยี่ยมเพื่อนกันฮะ โอ้ถึงแล้ว มาซิมบี้มา ซิมบี้โอ้โหรับหน้าเลยซิมบี้ ฮะซิมบี้มาแล้ว ชื่อซิมบี้ป่ะเนี่ยจินดิน โอ้โหให้ตาจับเลย มาเยี่ยมเพื่อนผม มีวิ่ง ไหมฮะแฮปปี้สวยนะ นี่ต้นลายๆสิไหมเขาเรียกอะไรเนี่ย เป็นของป่านะสินะฮะนะ อยู่ในป่าครับผมไม่รู้ต้นอะไรเขาเรียกอะไรฮะลายๆเนี่ยมาดูเพลินนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงหวดครับผมลุงหวด ชาแนล สวัสดีครับผม เอฟ ซี